สวัสดีนะครับ ผู้ปกครองทุกเดี๋ยวเราไปดูหลักการกันเลย หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ เห็นตัวหนังสือไหมเอ่ย ครูโหน่งคิดว่าน่าจะเห็นนะครับใช่ไหม มาดูครับหลักการซ่อมมีทั้งหมด 6 ข้อครับ ข้อที่ 1 ด้านบนนะครับ ก็คือเราต้องศึกษาวิธีการซ่อมให้ถูกต้องก่อนลงมือนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันซ่อมยังไง อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือทำให้สิ่งของชิ้นนั้นเสีย เลยก็ได้ใช่ไหม ข้อที่ 2 นะครับ ก็คือ เมื่อ ตรวจสอบข้อบกพร่อง ก็คือตรวจสอบ สิ่งที่ชำรุด ควรรีบซ่อมแซมทันที เพื่อไม่ให้ชำรุดมากจนซ่อมแซมไม่ได้ เข้าใจไหม ข้อที่ 2 ก็คือถ้าเกิดเราพบ รอยชำรุด เราต้องรีบซ่อมทันที เพื่อไม่ให้มันชำรุดไปมากกว่านั้น โอเคไหม บางอย่างถ้าเกิด เราไม่ซ่อมทันที ปล่อยไป มันจะยิ่งเสีย มันจะยิ่งชำรุดมากยิ่งขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวคุณโหน่งขยายอันนี้ให้ใหญ่นิดนึงปึ๊บ โอเค เอาใหญ่อีกไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ พวกเราจะได้มองเห็นเนาะ โอเค ข้อที่ 2 ไปแล้วมาดูข้อที่ 3 ครับ ซ่อมแซมด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ตามลักษณะการชำรุด โดยเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสม ก็คือ เราพบรอยชำรุด เราก็ต้องซ่อมให้เหมาะสมกับ ลักษณะการชำรุด โอเคไหมครับ ไม่ว่าเป็นการเลือกใช้เครื่องมือ การเลือกวิธีการ เราต้องใช้ให้มันเหมาะสม ถูกต้องไหม เช่นอะไร เช่น กระดาษขาด ถ้ากระดาษขาดนักเรียนใช้ตะปูไปตอก มันเหมาะสมกันไหมครับ มันก็ไม่เหมาะสม ถูกต้องไหม กระดาษขาดนะครับ เราก็ต้อง ใช้ กาว หรือไม่จะเป็น เทปใสแปะ ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือการ ซ่อม แบบง่ายๆ โอเคนะ ข้อที่ 4 ครับ ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาท เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ถ้านักเรียน ซ่อมไป ไม่ระมัดระวังนะครับอาจเกิดอุบัติเหตุได้เช่น ใช้อุปกรณ์แน่นอนเรื่องการซ่อมจะต้องมีค้อนเข้ามาเกี่ยวบางอย่างนะครับใช้ค้อน ถ้านักเรียนไม่ระมัดระวังใช้ค้อนตอกไปโดนนิ้วมือหรือนิ้วเท้า หรือไม่จะเป็นค้อนหลุดมือทับเท้านักเรียน เป็นยังไงครับเรียบร้อย เลิกใช้ค้อนอีกเลยไม่กล้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นการใช้งานอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นของมีคมหรือของอันตรายเราควรระมัดระวังอยู่เสมอถูกต้องไหม อ่ะ ข้อที่5ครับ สักครู่นะครับขออนุญาตข้อที่5เนี่ย มาต่อนะครับข้อที่5เมื่อสักครู่ ข้อที่5นะครับคำว่าตรวจ มันโดนบังอยู่ใช่ไหมคุณหลงไปแก้มาแล้ว ข้อที่5คือตรวจสอบสภาพการใช้งานของอุปกรณ์ ตรวจสอบสภาพการใช้งานของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้หลังการซ่อมแซมทุกครั้ง ตรวจสอบอุปกรณ์อะไรอ่ะก็คือ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราใช้ซ่อมกรรไกรค้อน หรือ จะเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เราต้องเช็ค ทำความสะอาดและเก็บให้ดี ทุกครั้งที่ใช้งานโอเคนะครับ ข้อที่6ถ้าอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ชำรุด มีวิธีการซ่อมแซมที่ซับซ้อนหรืออันตราย เราควรบอกผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองนะครับ ให้ผู้ปกครองเป็นคนซ่อม หรือถ้าเกิดซ่อมไม่ได้ก็ต้องจ้างช่างถูกต้องไหมครับ ถ้าค้อน มันเกิดหัก หรือกรรไกรหัก หรือเครื่องมือที่เราใช้เกิดชำรุด เรา ซ่อมเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้เราต้องแจ้งผู้ปกครองนะครับให้ผู้ปกครองซ่อมถ้าผู้ปกครองซ่อมไม่ได้ก็จะได้จ้างช่างมาซ่อมถูกต้องไหมอ่ะมี6ข้อครับหลักการ ในการ อะไรเอ่ย หลักการในการ ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู คุณหงมี ตัวอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่างหรอกมีบทความนิดหนึ่งให้นักเรียนดู อ่ะ ในกรอบสีเขียวให้นักเรียนดูสิครับ มีข้อความอยู่ ให้นักเรียนอ่าน เห็นไหมครับคุณหงจะให้เวลาอ่านเนาะ ให้พวกเราอ่านนะครับ stop หยุดไว้ก่อนแล้วก็อ่านให้เสร็จพออ่านเสร็จแล้วค่อยดูต่อโอเคไหมครับ อ่ะ คุณโอ่งหวังว่าพวกเราน่าจะอ่านเสร็จแล้วนะครับ ด้านล่างครับนักเรียนเห็นหรือเปล่ามีคำถาม อันนี้คือคุณโอ่ง ถามพวกเราเฉยๆให้พวกเราลองคิดตามแล้วก็ตอบคุณโอ่งให้ได้ ข้อที่1ครับเขาถามว่า ตูมตาม ตูมตามก็คือชื่อคนที่อยู่ในเนื้อเรื่องถูกต้องไหมครับ ตูมตามทำอะไรเป็นอันดับแรกครับ ถ้าเราอ่านแล้วเราจะตอบได้ถูกต้องไหมตูมตามทำอะไรเป็นอันดับแรก ฮะ ทำอะไรครับ ได้ยังตูมตามทำอะไรเป็นอันดับแรกครับ ก่อนอื่น จากบทความตูมตามเข้าไปในห้องใช่ไหมห้องเก็บอุปกรณ์ อันดับแรกที่ตูมตามทำก็คือสำรวจ ใช่เปล่าใครตอบถูกครับสำรวจอุปกรณ์ ใช่ไหม พอสำรวจเสร็จแล้วตูมตามพบว่าอะไรครับ ค้อนมีการชำรุด ก็คือค้อนมันหลวม หลวมยังไงล่ะปกติค้อนนะครับปกตินะ ปกตินะครับค้อนเนี่ย เขาจะ เป็นหัวค้อนแบบนี้นึกออกไหมและ มีช่องตัวนี้ครับก็คือเอาด้ามค้อนเข้าไปเสียบ เสียบ และใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเราตอกใช่ไหมครับตอกอะไรก็แล้วแต่ มันสามารถเกิดการหลวมได้ก็คือถ้าเกิดมันหลวมเนี่ยอันตรายแน่นอนพอไปตอกปุ๊บหัวค้อนหลุดกระเด็น หัวค้อนเนี่ยเป็นเหล็กนะครับถ้าเกิดกระเด็นไปโดน สิ่งของอย่างอื่นที่สามารถแตกได้เนี่ยไปโดนกระจกแบบเนี้ยเรียบร้อยครับแตก โอเคนะเพราะฉะนั้นการใช้งานเราต้องเช็คก่อนให้เรียบร้อยว่า มีอะไรเสียหายหรือเปล่ามีอะไรชำรุดหรือไม่อ่ะ กลับมา ตูมตามพบว่าค้อนชำรุด ตูมตามทำอย่างไรครับมาข้อที่2ตูมตามพบค้อนชำรุดตูมตามทำอย่างไร ใครตอบได้ เมื่อพบแล้วตูมตามก็ จึงปรึกษาคุณพ่อ ถูกต้องไหมอ่านเจอหรือเปล่าได้อ่านบ้างหรือเปล่าครับ เมื่อปรึกษาคุณพ่อครับ มาดูข้อที่3ครับนักเรียนถ้าเป็นนักเรียนนะครับนักเรียนจะปฏิบัติตนตามตูมตามหรือไม่เพราะเหตุใด ปฏิบัติตามไหม พบค้อนชำรุดแล้วก็ไปปรึกษาพ่อคิดว่าถูกป่ะครับ แน่นอนเป็นวิธีที่ถูกต้องตูมตามปฏิบัติถูกต้อง เช็คอุปกรณ์เช็คเสร็จแล้ว ปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณพ่อใช่ไหม เป็นวิธีที่ถูกต้องนะควรปฏิบัติตามนะครับ ต่อมา เพราะเหตุใดจึงต้องศึกษาวิธีการซ่อมก่อนลงมือทำทำไมเราต้องศึกษาก่อนครับ ถ้านักเรียนไม่รู้วิธีการซ่อม ซ่อมมั่วๆมันจะสำเร็จไหม ถ้าไม่รู้จักวิธีการซ่อมมันก็ซ่อมไม่สำเร็จหรอกเดี๋ยวมันก็จะชำรุดอีกถูกต้องไหมครับ เราต้องไปศึกษาวิธีการซ่อมก่อนไม่ว่าจะศึกษาทางอินเทอร์เน็ต ถามผู้ปกครอง หรือถามคนที่มีความรู้เรื่องนี้โอเคไหม ค่อยลงมือซ่อม ทางที่ดีนะครับบอกผู้ปกครองให้ผู้ปกครองซ่อมให้ผู้ปกครองเขารู้อยู่แล้วใช่ไหม เหตุใดครับ มาดูข้อต่อไปเหตุใดครับ จึงควรซ่อมอุปกรณ์ และเครื่องมือทันทีที่ชำรุด เพราะเหตุใด ควรซ่อมทันทีเลย เพราะเหตุใด ใครบอกได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยครับก็คือ ถ้านักเรียนไปเช็คอุปกรณ์และเกิดคอร์ส ชำรุดเนี่ยนักเรียนรู้แต่นักเรียนไม่ยอมซ่อม นักเรียนปล่อยผ่านไป วันต่อมา ผู้ปกครองเราไปหยิบค้อนจะใช้ เกิดใช้ขึ้นมาผู้ปกครองไม่ได้เช็ค ใช้ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับ อันตรายไหม อันตรายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอสิ่งใดที่ชำรุดเราก็ต้องรีบซ่อมเลยโอเคนะเพื่อความปลอดภัย โอเคครับ ข้อสุดท้ายครับสิ่งใดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ขณะปฏิบัติงาน คิดว่าสิ่งใดครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ขณะปฏิบัติงาน เร็ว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 คิด จะมีสิ่งใดครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ นักเรียนลองตอบครูซิว่าถ้าเกิดนักเรียนระวังเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุไหม โอกาสน้อยมากถ้านักเรียนระวังเนี่ยแต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่ระวัง เกิดอุบัติเหตุง่ายไหมครับ ง่ายสิ่งนั้นเรียกว่าความประมาท ความประมาทอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็เป็น คำถามพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำงาน นิดนึง ทำงานนะครับ ก็คือเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่น กระดาษ A4 นะครับหรือจะเป็นกระดาษรายงานก็ได้ แล้วเขียน อันนี้ฟังนะครับคุณโหน่งสั่งงานนะครับเขียน มุม ขวาด้านบน ชื่อชั้นเลขที่หรือถ้าเกิดเป็นกระดาษรายงานจะมีที่เขียนชื่อด้านบนอยู่แล้วใช่ไหมครับจัดการเขียนให้เรียบร้อยให้สวยงามสิ่งที่ให้พวกเราทำก็คือ เขียนหัวข้อหรือคำสั่งนะครับ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ โอเคไหม พร้อมเขียนมา 6 ขั้นตอน แค่นั้นเองครับ สามารถตกแต่งให้สวยงามได้ โอเคนะ เสร็จแล้วถ่ายรูป ส่งมาในแชทส่วนตัวของคุณโหน่งนะครับ เดี๋ยวคุณโหน่งจะได้เป็นคนเช็ค โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ฝากงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ